นี่นะทุกคนเป็นการแทงหอยนะคะ วิธีการแทงหอยเนี่ยอาศัยความชำนาญนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะเขาได้อะไรเอ่ย โอ้โห
ตลอด
โอ้ โหโห ทุกคน นี่นี่นี่ อันนี้เป็นหอย
เป็ดนี่หอย ทางใต้ก็เรียกหอยไฟไหม้
หอยไฟไหม้
อ่าที่นี่ก็เรียกหอยปง
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ชอบมากเลยเดี๋ยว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 ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
หอยปากเป็ด
นี่หอยปากเป็ดนะทุกคน
มีน้อย
โอ้โห ลากขาดนะทุกคน คืองัดขึ้นมาลากเขาขาด ลากลึก นี่นะทุกคน นะ อืม นี่เดี๋ยวสุเอาล้างน้ำให้ดู โอ้ สวยงาม นี่
ทางใต้ก็เรียกหอยลาก
ทางภาคใต้เรียกหอยลาก
อ่า
ระยองเรียกหอยปากเป็ด
ใช่
นี่นะทุกคน ใส่ปองไว้ วิธีการหาก็จะใช้เสียมนะทุกคนอาศัยความชำนาญนะ กระทุ้งกระทุ้งเพื่อหอยเขาเปิดปาก เห็นไหมทุกคน
ทางใต้เขาใช้ไม้ไม้แหลมๆมันกระทุ้งไอ้หอยหอยไฟไหม้เนี่ยมันจะพ่นน้ำ
อืม
เปิดเปิดมาตุกกายๆตัวมันก็
คือวิธีการหาก็แตกต่างกันไปนะทุกคน ก็จะกระทุ้งกระทุ้งไปเรื่อยๆนะทุกคน เราไม่รู้หรอกนะคะว่าอยู่ตรงไหน เพื่อให้หอยเขาเปิดปาก เราหาทานนะคะไม่ได้หาขายวิถีชีวิตพื้นบ้านนะคะการหาอยู่หากินตามเขต ชายฝั่งน้ำตื้นนะ ประมาณนี้กันเลยนะคะ